หวึ่งศรีสวัสดีค่ะ มาเอาเด้อค่ะแจกสตรอเบอรี่แจกต้นสตรอเบอรี่ฟรีๆเลยค่ะแจกให้ไปปลูกเด้อค่ะผู้ใดอยู่บ้าน อยู่แถวใกล้ๆแถวนี้มาเอาเด้อค่ะไปปลูกเด้อค่ะสตรอเบอรี่สวยอยู่เลย ซิโลทีมค่ะมันหลายโพด แจกฟรีเด้อค่ะผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้ มาเอาเด้อมาเอาไปปลูกเด้อค่ะแจกฟรีค่ะหวึ่งศรีในต่างแดนค่ะ แจกฟรี นี่ค่ะดินเขาเจ้าดำดำดีดำร่วนดินดำร่วนปลูกหยังก็งามได้ค่ะเนี่ยค่ะ ดินดำร่วนร่วนซุย ดินร่วนซุย หวึ่งศรีสวัสดีค่ะวันนี้ ตอนนี้กำลังสิทุ่มหนึ่งแล้วเด้อค่ะยังแจ้งจังปางอยู่ <laughs> เยอรมันนี่ ครึ้มอยู่เบิดเบิดเขาก็สิแดดออกตอนยามมื้อแลงเนี่ยค่ะ แดดออกตอนทุ่มหนึ่ง <laughs> เยอรมนี อากาศดีดีวันนี้สิบห้าองศา แต่ว่าตอนกลางเว้นน่ะครึ้มตอนอันตอนนี้ทุ่มหนึ่งอะแดดออกค่ะ <laughs> พระอาทิตย์ยังอยู่เทิงฟ้าอยู่พุ่นนะ ทุ่มหนึ่งนะคะพระอาทิตย์ยังอยู่เทิง พระอาทิตย์ยังอยู่สูงอยู่เลย ยังไม่ตกดินเลย ทุ่มหนึ่งแล้ว บรรยากาศสภาพอากาศที่เยอรมนี เข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกแล้วค่ะ แดดออกแล้วอุณหภูมิ อุณหภูมิอุ่นขึ้นมาแล้วอบอุ่นขึ้นมาแล้วผลพระอาทิตย์ยังอยู่ สูงอยู่ค่ะพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเนี่ย พระอาทิตย์ยังอยู่สูงอยู่เลยทุ่มหนึ่ง ว่ามันบ่ายสามเนาะว่ามันบ่ายสามบ่ายสอง <laughs> เรียกหัว เยอรมนีเยอรมนี <sighs> อากาศดีดีวันนี้อากาศดีหุ่นสีเขียวสีเขียวชอุ่มกำลังกลับมา โอ้เนดอกอ่าเลเวนเลเวนซานดอกฟันสิงโต อันนี้ดอกทิวลิป ดอกทิวลิปสวนบึงสี <laughs> นี่เหรอนิดเดียว สวนดอกไม้บึงสี ดอกทิวลิปนี่ดอกดาวเรืองพร้อมเด้อค่ะนี่หอดดอกดาวเรืองเดี๋ยวสิพาเบิ่งดอกดาวเรือง นี่ดอกทิวทิวลิปนิดหน่อยนึง ของปีกายค่ะมันเกิดอัน มันเกิดเกิดขึ้นมาใหม่ค่ะ ปีกาย ปลูกแต่ปีกายบานี้อัน น่าอิมฟูลิงเนาะอัน ฤดูฤดูไปใหม่ปีมันก็อันเกิดมาใหม่ได้ค่ะปงมาใหม่ค่ะก็งามคือเก่าสีเหลืองสีแดง นี่สวนหย่อมหวึ่งศรี นี่ผักสะระแหน่ค่ะสะระแหน่เยอรมัน อันนี้ต้นมะกรูด <laughs> ต้นมะกรูดสั่งอันออนไลน์นะคะ สั่งนำแม่ค้าออนไลน์มาค่ะ ต้นใบเตยก็มี ใบเตยต้นกระถิน อันนี้ต้นใบเตยสั่งอันแม่ค้าออนไลน์มาค่ะ อันนี้กระถิน <laughs> กระถินสองต้น ต้นบักพริก เนี่ยค่ะ ต้นดาวเรืองอยู่เยอรมันนี่ก็มีดาวเรือง แต่ว่ามันต้นน้อย แต่ว่ามันออกดอกเลยค่ะ หวึ่งศรีซื้อมาปลูก ซื้ออยู่อาซิม ซิมมามัน ซิมมามัน ซิมมามันลาเดน นี่ดาวเรือง คือบ้านเฮาเลย แต่ว่ามันต้นต้นน้อย แต่ว่าก็ออก เป็นพันธุ์นะคะ เป็นพันธุ์น้อยประจักษ์นี่ค่ะ ดาวเรือง ค่ะเมื่อนี้หวึ่งศรีกลับมา แจกต้น แจกต้นเชอรี่นะคะ Erdbeeren ให้ไปปลูกฟรีๆเลยใครอยู่บ้านใกล้ๆนี่อยากให้อยู่บ้านเฮาเลยเนาะ เอาไปแจกอยู่บ้านเฮาปลูกสตรอเบอรี่ ต้นหนึ่งก็แพงอยู่นะคะซื้อซื้อเขา ซื้ออยู่ร้านเขาเจ้าก็แพงอยู่เด้ซื้ออยู่เอาดี อาดีหรือว่าอัน เอดิกาอยู่ร้านอยู่ห้างก็แพงเด้ค่ะ เนี่ยค่ะอู้ เสียดาย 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 เอาไปปลูกอยู่บ้านเฮาเด้เนาะ <laughs> เดี๋ยวกำลังสิเริ่มปลูกผักเลยนะคะบ้านนี้ กำลังอ่านเตรียมดิน กำลังถางหญ้าออกค่ะ เฮ็ดมือเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นงานอดิเรกค่ะ การทำสวนปลูกผักสวนครัวก็เป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งของคนเยอรมันเนี่ยค่ะ ค่ะ คลิปนี้หวึ่งศรีก็ฝากไว้นะคะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หวึ่งศรีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หวึ่งศรีด้วยค่ะ Tschüss bis zum nächsten Mal เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Tschüss.